ทุกคนเลยสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวสวัสดีเราก่อนสิ
อ่ะ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี Socialcam
จะไปไหนกันหรอวันเนี้ย
ไปไหนนะ
เราจะไปภูหินร่องกล้า
ใช่แล้ว
เออให้แรกแนะนำตัวก่อน สวัสดีเพื่อนเพื่อนๆชาว Socialcam ด้วย
Socialcam สวัสดีทุกคนสิ
ทุกคนสวัสดี เฮ้สวัสดีหน่อย
ไปหาอูไปหาอู มึงก็สวัสดีหน่อย
อย่าอายสิเขินทำไมไม่ได้สวัสดี
สวัสดีเฮ้สวัสดีหน่อย สวัสดี อะไรนะ วันนี้เราจะไปไหนกันนะ
ภูหินร่องกล้า
เราเป็นพวกเราไปทำหน้าที่อะไรเอ่ย
ไปเที่ยวเฉยๆแค่ไหน
เอ้าไม่ได้เป็นสารเหรอ
เยอะแยะนะทำทุกอย่าง
ไปบายช้างน้ำสิ
ทำทุกอย่าง
ไปบายฮิปโป
บายบายช้างน้ำบายบายฮิปโปบายบายช้างน้ำ
ไปแล้วนะจะลาแล้ว บ๊ายบาย
บายบายช้างน้ำบายบายฮิปโป